รีวิวโรงเรียนบ้านหนองม้านำโดยท่านผู้อำนวยการบัญชาพรหมทาผอรุ่นใหม่ไฟแรงฉบับเลียวเลียวมีอะไรไปดูกัน ใกล้วัดใกล้ชุมชนใกล้แค่ไหนนี่ไงวัด นี่ชุมชน นี่โรงเรียน มีกิจกรรมอะไรเข้าร่วมตลอดกฐิน เข้าพรรษา
สังฆทาน
เข้าค่ายธรรมะ
จิตอาสา
ต้นรถแห่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มีศาลพระภูมิเป็นหลักของโรงเรียน สนามเด็กเล่นสนุกสนานและปลอดภัย อาคารอเนกประสงค์ให้นักเรียนโชว์ความสามารถ
น้องนี้ก็ต้องดอย ทางเลือกกันน้อยมากมีดู
ห้องคอมพิวเตอร์ มีอะไร ไปดูกันเลย
เครื่องครบทุกเครื่อง
ดี
ไม่มีสะดุด
น้ำดื่มสะอาดและเพียงพอ สุขาดีมีความสุข สุขยังไงไปดูกัน
อุ้ยเราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ความสะอาดสุดยอด ห้องเรียนดีมีคุณภาพ น้องๆอนุบาลสอนโดยคุณครูหนูนิดคำหนึ่ง ผู้มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะคุณครู คุณครู คุณครูไข่ เกมรำหลัก คุณครูสอนสนุกไหมครับ สนุกครับ มาโรงเรียนสนุกไหม สนุก ห้องป หนึ่ง ป สอง สอนโดยคุณครูเมธินีโพธิวัฒน์คุณครูที่มีความสามารถได้รับโล่จากสำนักงานเขตพื้นที่
หนึ่งสองสามแล้วก็ม้วนคืน
ห้องป สาม ป สี่ สอนโดยคุณครูสุกัญญาอินทาขวัญใจของเด็กๆโรงเรียนบ้านหนองม้า ชั้นป ห้า ป หก สอนโดยคุณครูจุรารัตน์สมทิพย์คุณครูดีเด่นด้านการสอนวิชาคณิตศาสตร์คะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ ไม่ใช่แค่คุณครูของเราที่มีความสามารถนักเรียนของเราก็มีความสามารถเหมือนกันไปดู วาดรูประบายสีที่หนึ่งกลุ่มสิบห้าที่สองเขตพื้นที่สุดยอด ที่หนึ่ง เอ แมป ของระดับกลุ่มสิบห้า สามปีซ้อน เหรียญทองระดับเขตสองปีซ้อน
เหรียญทองระดับ
ที่หนึ่งระดับแชมป์เปตองกลุ่มสิบห้า ที่หนึ่งแชมป์เปตองระดับเขตพื้นที่ เราฝึกซ้อมตั้งแต่รุ่นป หนึ่ง มา
เออ
เล่นลูกกระโยนไป แต่กัน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่ท่านผอ.และคณะครู
ทุ่มเทและพัฒนา
ให้โรงเรียนบ้านหนองม้ามีประสิทธิภาพ
ถึงไซส์เราจะเล็กแต่ความสามารถเราไม่เล็กนะคะ ฝากติดตามข่าวสารของโรงเรียนบ้านหนองม้าด้วยนะคะ เฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านหนองม้า ที่มีผู้ติดตามมากถึงแปดร้อยคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย